สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ ไม่ได้มารีวิวนกให้ชม นานหลายวันเลย วันนี้หนิงจะมารีวิว ด่างตัวนี้ให้ชม เผื่อมีท่านไหนสนใจ ก็ ทักมาได้นะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ ด่างตัวนี้อายุหนึ่งเดือน กับห้าวัน เขาเกิดวันที่ยี่สิบสอง พฤษภา วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนา อายุได้หนึ่งเดือนกับห้าวัน มีคู่เกิดก็คือสีป่าตัวข้างบนนี้นะคะ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่าย้อนแสง ตัวนี้ค่ะ สีป่าตัวนี้ คู่เกิดของเขา นี่เลยค่ะ คู่นี้ ท่านไหนสนใจอยากได้เป็นคู่เกิดคู่นี้ก็ทักไลน์หนิงได้นะคะ วันนี้มารีวิวลูกนกให้ชม พร้อมส่งค่ะ คู่นี้เลย พ่อขันโยนที่ห้ากุก ส่วนแม่ขันโยนที่ สามถึงสี่กุก พ่อเป็นสีขาว แม่เป็นสีด่าง แต่ลูกที่ได้คือ ด่างแล้วก็สีป่า คู่นี้ล่ะค่ะ สนใจทักได้นะคะ พร้อมส่ง อายุหนึ่งเดือนกับห้าวัน สมบูรณ์แข็งแรงกินเองได้แล้ว กุกก็ ลุ้น สามถึงห้า กุกเหมือนพ่อแม่ เพราะว่าแม่เขา สามถึงสี่ กุกเสียงกลางไปใหญ่ พ่อห้ากุก เสียงกลางไปใหญ่เหมือนกัน ท่านที่ชอบแนวด่างๆ คู่นี้เลยค่ะ แล้วก็ได้สีป่าด้วย สามถึงห้า กุกหนิงว่ากุกกำลังพอดีเลย รีวิวแบ่งหนึ่งคู่ ส่วนตัวนั้นเป็นสีครีมนะคะ เป็นสปริตเกล็ดแก้ว เดี๋ยวหนิงมีสปริตเกล็ดแก้วที่เป็นสีครีม อายุหกเดือน เดี๋ยวรีวิวให้ชมค่ะ แต่หนิงยังไม่มีคลิปเสียง เผื่อมี ท่านไหนสนใจอยากได้นกที่ขันแล้ว อายุหกเดือน สี สีแนวนี้ล่ะค่ะ สีครีม ขันโยนที่สี่กุก เดี๋ยวถ้าหนิงจับคลิปเสียงได้แล้ว แล้วจะมารีวิวแบ่งนะคะ แต่วันนี้ขอแบ่งลูกนกคู่นี้ก่อนค่ะ ท่านที่ชอบแนวด่างก็ได้ สีป่าก็ได้ รับคู่นี้ไปลุ้นกุกได้เลย สามถึงห้า กุก ส่วนสีขาวตัวนี้คือตัว หนิงคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมีย เพราะว่าดูตัวเล็ก ขาวล้วนนะคะ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเมีย เพราะว่าคู่เกิดของเขาเป็นด่าง หนิงส่งไปภาคใต้ ตอนนั้นตัวเขาดูไม่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าตัวเล็ก แต่ตอนนี้โตแล้ว สีขาวตัวนี้ ถ้าหนิงจำไม่ผิดลุ้นได้ ลุ้นได้ หกถึงแปดกุก เพราะว่าพ่อของเขาหกกุก แม่เจ็ดแปด ตอนเด็กๆเหมือนไม่แข็งแรงหนิงก็เลยไม่ได้ส่งให้กับท่านที่จองไว้ แต่ตอนนี้แข็งแรงแล้ว แต่ตัวเล็กหนิงคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมีย อย่างคู่นี้ ที่หนิงรีวิวให้ชมวันนี้ก็คือเป็นด่างแล้วก็สีป่าเป็นคู่เกิดเลย ส่วนแดงด่าง ตัวนี้อายุสี่เดือนหนิงยังไม่ได้เช็คกุกนะคะ ยังไม่ได้เอาขึ้นกรงแขวน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่กุก คือพ่อของเขาสี่ สี่กุก ส่วนแม่ สามกุก แต่ก็มีโอกาสหลุดสองได้นะคะ ไม่ได้มารีวิวนกให้ชมหลายวันเลย ด้วยภารกิจ แล้วก็ไม่มีนกให้ชม ยังรอติดตามกันหรือเปล่าคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจ จริงๆหนิงก็อยากจะรีวิวให้ชมทุกวันละค่ะ แต่บางทีนกตัวเดิมๆรีวิวทุกวันก็ไม่ได้ ก็ต้องรอคู่ใหม่ๆที่ฟักออกมาแดงด่างก็สวยนะคะ เดี๋ยวหนิงรอเช็คกุก ตัวนี้เป็นเกล็ดแก้วเลย เกล็ดแก้วแดงด่าง เพราะว่าสร้อยเขาสร้อยเกล็ดแก้ว แต่แดงด่างตัวตัวนี้สร้อยดำ สร้อยนกเขาใหญ่ทั่วไป แต่ถ้าชอบลูกนกด่างตัวนี้อายุหนึ่งเดือนกับห้าวัน พร้อมคู่เกิดเป็นสีป่า ลุ้นกุกได้ตั้งแต่สามถึงห้ากุก ทักได้นะคะ แอดไลน์หนิงด้วยเบอร์โทรศัพท์ รับคู่นี้ไปลุ้นค่ะ สวยไหมคะ ชอบก็ทักได้ นานๆจะมีด่างฟักออกมา จริงๆอ่ะหนิงลุ้นมาก พ่อแม่คู่นี้คือพ่อของเขาขาว แม่ด่าง ต้องการให้ลูกได้สีขาวแล้วก็ด่าง แต่ลูกที่ได้ก็คือนี่นี่เป็นคู่แรกเลยนะคะ เป็นลูกคู่แรก หนิงยังไม่มีคอกพี่ คู่แรกได้ด่างแล้วก็สีป่า คู่ที่สองที่อายุเอ่อยังไม่ถึงเดือน คู่นั้นได้ปะแป้งทั้งทั้งคู่เลยค่ะ ยังไม่มีคอกไหนที่ได้สีป่า เอ่อยังไม่มีคอกไหนที่ได้สีขาวแล้วก็ขาวกับด่างยังไม่ได้ค่ะ คู่แรกก็ด่างกับป่า คู่ที่สองปะแป้งกับปะแป้ง เดี๋ยวต้องรอลุ้นหลายๆคอกว่าจะมีคอกไหนได้สีขาวบ้าง เพราะเพราะว่าพ่อก็สีขาวแม่ด่าง หนิงก็คิดว่าพ่อด่าง เอ่อ พ่อขาวแม่ด่างลูกที่ได้ก็น่าจะได้ขาวด่าง ยังโชคดีที่คอกแรกได้ด่างตัวนี้ ก็ไม่แน่ บางท่านถามว่าพ่อสีนี้แม่สีนี้ลูกจะได้สีอะไร ก็บอกไม่ได้ค่ะ แล้วแต่ยีนเด่นยีนด้อยของเขา ว่าจะให้ลูกออกมาสีแบบไหน ขนาดพ่อแม่บางคู่พ่อแม่เป็นสีป่า ลูกที่ได้เป็นสีขาวยังมีเลยค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เขาอาจจะเป็นสปริตขาวมา แต่พ่อแม่คู่นี้หนิงตั้งใจเลย คือเอาพ่อขาวเข้ากับแม่ด่าง อยากได้ลูกขาว อยากได้ลูกด่าง แต่ยังโชคดีนะคะ ตัวนี้ยังได้ด่าง ตัวไหนจะเป็นตัวผู้ตัวเมียต้องลุ้น ว่าตัวสีป่าตัวนี้จะเป็นผู้ หรือตัวด่างตัวนี้จะเป็นเมีย แต่ในสายตาของหนิง หนิงมองว่าตัวด่างตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวตัวสีป่านะ หรือว่าด่างตัวนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวสีป่าคู่เกิดจะเป็นตัวผู้ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ รับลูกนกก็ต้องลุ้นนะคะ ลุ้นทั้งเพศและกุกค่ะ นี่ค่ะ คู่เกิดที่เป็นสีป่า เดี๋ยวถ้าหนิงมีนกแบ่งก็จะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปหนิงจะรีวิวสปิตเกล็ดแก้ว เอ่อ สีครีม คือตัวก็เกล็ดแก้วนั่นแหละค่ะ แต่แต่ว่าเป็นลูกของพ่อเกล็ดแก้วกับแม่สปิตเกล็ดแก้ว ลูกก็สีเกล็ดแก้วนั่นแหละค่ะ เกล็ดแก้วสีครีม ขันโยนที่สี่กุก เดี๋ยวเดี๋ยวหนิงรอคลิปเสียงให้ฟังก่อน สีสวยนะคะ สีครีม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ยังรอติดตาม รอรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ